เท่งน้อย เอนจอยโชว์
น้ำตาลครับไปเลย ตาลอาสยาม
ช่วงเทศกาลตรุษจีนและตอนนี้ค่ะ พร้อมแล้วสำหรับการแสดงที่จะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกๆคนนั่นก็คือ
นั่นก็คือการแสดงคอนเสิร์ต ก๊อปปี้โชว์ เท่งน้อย เอนจอยโชว์ นั่นเองค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เข้าชุดกันเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
คำนับถ้วยน้ำชาถ้วยที่หนึ่ง พวกงานแต่งผมหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
งานแต่งผม
มึงเคยดูหนังไทยไหม
ทำไมเหรอ
ส่วนใหญ่พระเอกไม่ได้หรอกคุณเป็นโจร
เลิกกันดีกว่าต่างคนต่างไปหาคนใหม่ ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญ กับเธอ
เสียงให้กับนางเอกด้วยครับ
สุดยอด
รัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานหนังสือพ่อค้าไม่ไหวทั้งรักทั้งลบนั่งมองคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารมองไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ทั้งลบทั้งลบเป็นเลือดปวดคันเพราะกลัวลูกหลานผู้ลบวัฒนธรรม ของตน
เสียงปรบมือต้อนรับพี่หลานด้วยครับ สดๆตรงนี้เลยนะฮะ
ฉันแอบที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา เรื่องเธอหูเบา จึงทำให้เราบาดหมางคิดแยกทาง กันไป อยากบอกให้เธอได้ยินสักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนหัวใจเธอแปรเปลี่ยน
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กถ้าเด็กโตคงเข้าใจของหวานของมันของข้าวไม่เอาไม่เอาพี่สมัครก็ใส่ถ้าไม่ตับแล้วพี่ต้องตายถ้าไม่ตับแล้วพี่ต้องตายก่อนเขาได้ต้องตายกินตับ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 